ขอเจริญพร โศกนาฏกรรมรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รถตู้จันทบุรี ชนกับรถกระบะอย่างแรง ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ศพตามที่เราทราบข่าว ก็ขอแสดงความเห็นใจ แสดงความเสียใจกับญาติญาติที่เสียคนรักในครอบครัวครั้งนี้ หลายคนตั้งคำถามว่า ทำไม รถสองคันจะต้องมาชนกัน ถนนก็เส้นยาวและกว้าง ถ้าหากว่าสังสารวัฏเหมือนบาทใบนี้กลมๆ การเดินทางในสังสารวัฏเราคงจะมีเส้นการเดินทางที่ไม่ ไม่ชนกันอยู่แล้ว เป็นเส้นทางการเดินทางในวงรอบของสารวัฏที่จะต้องสวนกันไปสวนกันมาเพราะเป็นเส้นทางของชีวิต แต่ถ้าหากว่ามีสักวงรอบหนึ่งที่เคยเฉียวกันมาก่อน คือไปสร้างกรรมอะไรกันไว้เมื่อเฉียวกันแล้ว รถก็สะบัดแล้ว เส้นทางการเดินทางเปลี่ยนรูปแบบแล้ว และเมื่อเส้นทางเปลี่ยนรูปแบบวงรอบหนึ่งวงรอบใดอาจจะมาปะหน้ากัน เป็นจังหวะที่ชนกันเพราะถึงเวลาของวงรอบแห่งการสะบัด แห่งรูปแบบที่เคยเฉียวกันมา การก่อกรรมร่วมกันไว้ หรือสร้างอะไรร่วมกันไว้ ทำให้เกิดจะต้องมามีเหตุประมาทในชาตินี้ รถไม่พร้อมบ้าง และอะไรทำไมคนกลุ่มหนึ่งจึงจะต้องขึ้นรถคันเดียวกัน คนตั้งมากมายทำไมไม่ขึ้น ทุกอย่างล้วนซับซ้อนในบทบาทของกรรม พูดเพื่อที่จะให้กำลังใจ อย่างน้อยๆก็ปลอบใจญาติพี่น้องทุกคนว่าเราทุกคนล้วนเกิดมาพร้อมด้วยรูปแบบของกรรมที่ เราก็ไม่ทราบว่าเราเคยไปเฉียวไปเกี่ยวกับใคร และวงรอบหนึ่งณวงรอบในชาติใดอาจจะไปประทะกันในรูปแบบของรถยนต์บ้าง นะรูปแบบของอุบัติเหตุความรักบ้าง รูปแบบของ โศกนาฏกรรมรูปแบบอื่นบ้าง ซึ่งมันต้องมีสักวงรอบหนึ่งถ้าเราเคยไปเฉียวกับใคร ดังนั้นวันนี้ถ้าหากว่าเราไม่ไปเฉียวกับใคร ไปก่อกรรมอะไรกับใคร ก็อาจจะไม่ต้องไปเสียเส้นทางการเดินทางที่มาปะหน้ากันมาชนกัน และ ถ้าหากว่าวันนี้ความประมาทจะเกิดขึ้นอีกกับรถคันอื่นๆ ก็ขอวิงวอน ว่าหนึ่งชีวิตที่ขับรถ จะต้องพาอีกหลายชีวิตไปสูญเสีย ไม่มีใครคาดเดาได้ แต่ถ้าระวังได้มากที่สุด ก็จะเป็นการดีมาก เพราะ เราไม่สามารถเซฟชีวิตด้วยหมวกกันน็อกได้ แต่เราสามารถเซฟชีวิตได้ด้วยความตั้งใจว่าเราจะไม่ก่อกรรมกับใครหนึ่งประการ และตั้งสติในชาตินี้ ถ้าตั้งสติดีแล้วมันยังเกิดเหตุ ก็ถือว่าเราได้ตั้งใจในการทำ ในเรื่องเหตุที่ป้องกันเต็มที่แล้ว ฉะนั้นท่านทั้งหลาย ก็ขอให้เราทุกท่านเข้าใจว่า อย่าได้ไปเฉียวกับใคร เพราะวันหนึ่งอาจจะต้องมาเจอกันอย่างเป็นความโศกเศร้า ขอแสดงความเสียใจกับญาติญาติผู้วายชนทุกท่าน ขอเจริญพรธรรมะวันนี้